รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยชอนมาก็ดีแหละมื้อเย็นชอนอยากกินอะไรอ่ะ
กินข้าวอะไรเหรอพี่ ผมเพิ่งกินขนมไปเมื่อกี้เอง ยังอิ่มอยู่เลย
ขนมก็ส่วนของขนมสิชอนอ่ะต้องกินข้าวเย็นให้ตรงเวลานะแล้วจะกินอะไรรีบๆเลือกเลยพี่จะสั่งแหละจะกินข้าวมันไก่ไหม
ไม่เอาครับพี่ผมเพิ่งกินไปเมื่อวาน
แล้วข้าวผัดล่ะที่ชอนชอบอ่ะ
ไม่เอาครับพี่ผมเบื่อข้าวแล้วที่โรงเรียนก็มีข้าวหมูแดง
ก๋วยเตี๋ยวไหม
อันนี้น่าสนใจครับพี่ ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่สั่งให้เลย
เดี๋ยวพี่ ผมสงสัยว่าถ้าเกิดเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราจะได้สารอาหารแบบข้าวไหมครับ
พี่ว่าเหมือนกันแหละเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวอะก็เหมือนข้าวที่สำคัญนะยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกเยอะเลยทั้งผักทั้งเนื้อทั้งไขมัน
คนไทยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก บางคนก็กินทุกวันเลยครับ ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเมนูเส้นๆอย่างเนี้ยมันมาจากที่ไหนเหรอครับ
งั้นเราไปถามพี่กบกันไหม
พี่กบครับ ผมสงสัยว่าเมนูเส้นแบบเนี้ยมันมีประวัติศาสตร์มายังไงเหรอครับ
สวัสดีครับน้องชอนน้องจีจี้พูดถึงอาหารเส้นที่เราเข้าใจกันว่าเป็นเมนูอาหารแถวเอเชียของเราแต่ความจริงนะครับมีแค่จุดเริ่มต้นจากเอเชียเท่านั้นตอนนี้กระจายความนิยมไปอยู่ทั่วโลกเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นราเมงเอยพาสต้าเอยมักกะโรนีเอยโอ้ยกลายเป็นอาหารสุดฮิตที่มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคบนโลกนี้เลยแหละครับ
แล้วใครเป็นคนคิดค้นเมนูเส้นเหรอคะ
เรื่องราวเรื่องนี้คงต้องย้อนไปในอาณาจักรจีนโบราณสมัยราชวงศ์ฮั่นเลยแหละครับชาวจีนนิยมปลูกข้าวมาแปรรูปเป็นอาหารแล้วนำข้าวมาบดเป็นแป้งต้มแป้งให้สุกแล้วรีดเป็นแผ่นตัดแผ่นบางๆใส่แผ่นแป้งลงในน้ำซุปก็กลายเป็นเมนูซุปแป้งต่อมาเมื่อเข้าสู่ราชวงศ์จิ้นเส้นแป้งหนาๆก็ถูกพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงโดยการดึงให้ยืดยาวให้ขนาดเท่ากับตะเกียบทำให้มีลักษณะคล้ายกับเส้นก๋วยเตี๋ยวในปัจจุบันและยังมีการบันทึกอีกนะครับว่าในสมัยที่นักเดินทางชื่อดังอย่างมาโคโปโลเดินทางมาติดต่อกับประเทศจีนได้นำเอาวัฒนธรรมอาหารเส้นของจีนกลับไปที่อิตาลีด้วยจนเกิดเป็นเมนูอาหารชื่อดังที่นำเส้นแป้งไปผสมกับซอสมะเขือเทศกลายเป็นเมนูสปาเกตตี้และมักกะโรนีที่ฮิตไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี่ไงครับ
แล้วเมนูเส้นจากทั่วโลกมีเมนูชื่อดังอะไรบ้างเหรอครับ
โอ้โห ก็น่าจะมีอยู่เยอะเลยนะครับ ถ้าพี่กบจะยกตัวอย่างง่ายๆ ก็อาจจะเป็นเช่น caldo de gallina ของชาวอเมริกาใต้ที่ใช้เส้นแป้งเป็นส่วนผสมในซุปที่มีเนื้อไก่และมันฝรั่ง และก็มี chicken noodle soup นะครับ เมนูซุปแบบชาวอังกฤษที่นิยมใส่แผ่นแป้งบางๆ ลงในซุปไก่และแครอทรับประทานคู่กับขนมปัง และก็ยังมีเรสเตเมนูก๋วยเตี๋ยวของชาวเปอร์เซียที่ใส่ซุปถั่วและสมุนไพร แถวบ้านเราก็มีเฝอของชาวเวียดนาม รวมไปถึงราเมนและโซเมนของประเทศญี่ปุ่น และยังมีเมนูในกลุ่มอาหารที่เรียกว่าเมี่ยนของชาวเกาหลีนะครับที่เป็นอาหารเส้นชื่อดัง และยังรวมไปถึงกลุ่มเมนูเส้นในซอสอย่างพาสต้าและสปาเกตตี้ของอิตาลีที่นิยมในกลุ่มชาวยุโรปและอเมริกันครับ
แล้วในประเทศไทยมีเมนูเส้นที่เป็นเอกลักษณ์บ้างไหมครับ
มีสิครับเด็กๆลองนึกดีๆ น้องๆพอจะนึกออกไหมครับ ถ้านึกไม่ออกพี่กบจะเฉลยให้ฟัง เมนูแรกเลยก็น่าจะเป็นขนมที่ไม่ได้มาจากจีน แต่มีชื่อว่าขนมจีนที่เราพบเห็นได้ตามร้านอาหารทั่วไปนะครับ อาหารประเภทนี้นะครับมีที่มาที่ไปจากอาหารของชาวมอญที่เรียกว่าขนมจีน ไม่ได้มาจากจีนอย่างใด พอดีพี่กบนะครับพอจะมีข้อมูลคร่าวๆจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารถ้ามีความสนใจในข้อมูลเรื่องอาหารเส้นและขนมจีน น้องๆอยากจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ดูไหมล่ะครับ
สนใจค่ะ
สนใจค่ะ
อาหารเส้นให้ประโยชน์เท่ากับอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตอื่นๆ อาหารเส้นทำมาจาก พวกธัญพืชที่แปรรูปออกมาเป็นเส้น คุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกัน การกินก๋วยเตี๋ยว1ชาม ให้พลังงานเท่ากับการกินข้าวประมาณ2ทัพพีก๋วยเตี๋ยวบะหมี่1จับให้พลังงานเท่ากับข้าว1ทัพพี กินราดหน้าเส้นใหญ่1จานก็เท่ากับการกินข้าว ผัดกะเพรา1จานอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นการกินอาหารเส้น มันเป็นการลดความเบื่อหน่ายการกินอาหารประเภทเป็นเม็ดๆเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าเพราะการกินเส้นมันเกิดอรรถรสในการกินเด็กหลายคนพอกินอาหารประเภทเส้นแล้วก็จะมีความอร่อยและเจริญอาหารมากกว่าการกินข้าว แต่ผมบอกเลยอาหารเส้นไม่ได้หมายความว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวกับบะหมี่สปาเกตตี้อูด้ง อาหารเส้นที่ผมเชียร์ให้เด็กกินคือขนมจีน ขนมจีนคือสปาเกตตี้ไทย ที่ครบ5หมู่5หมู่ได้อย่างไรขนมจีนคือแป้งให้คาร์โบไฮเดรตราดน้ำยาเข้าไปที่ไม่เผ็ดสำหรับเด็กไม่เผ็ด น้ำยาคือปลาในน้ำยามีสมุนไพรอยู่แล้วกินกับผักนั่นแหละครับสปาเกตตี้ไทยดีๆนี่เองเพราะนั้นการทำขนมจีนให้เด็กกินเป็นครั้งคราวการให้เด็กกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่กินอูด้งสปาเกตตี้เราสามารถกินสลับกับข้าวได้
แล้วนอกจากขนมจีนมีเมนูอะไรที่เป็นเส้นอีกเหรอคะ
อีกเมนูก็ง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือเมนูผัดไทยของเรานั่นเองผัดไทยเป็นเมนูอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารจีนอย่างก๋วยเตี๋ยว คือการนำเส้นมาผัดในซอสมะขามบวกกับเครื่องเคียงแบบไทยๆทั้งกุ้งแห้งถั่วงอกใบกุ้ยช่ายเต้าหู้ซึ่งความจริงเป็นเมนูโบราณที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับแต่ในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามต้องการรณรงค์ให้เกิดความเป็นชาตินิยมมากขึ้นในยุคนั้นนะครับบวกกับอยากให้คนหันมาบริโภคอาหารอื่นๆนอกจากข้าวเพราะว่าในยุคนั้นซึ่งเป็นยุคสมัยของสงครามโลกครั้งที่2ข้าวค่อนข้างจะขาดแคลนไงล่ะครับเมนูผัดไทยจึงได้สถาปนาเป็นเมนูอาหารเส้นประจำชาติที่คนไทยนิยมมาจนถึงปัจจุบันไงล่ะครับ
แล้วผัดไทยเขาใช้เส้นอะไรเหรอคะ
ถ้าให้พี่นึกไวๆนะครับเมนูเส้นผัดไทยขึ้นชื่อก็มีอยู่หลายที่ทั่วประเทศเลยแต่ที่เราได้ยินบ่อยที่สุดน่าจะเป็นผัดไทยเส้นจันทร์ที่จังหวัดจันทบุรีน้องๆอยากจะออกไปตามหาความรู้ที่ไม่ได้มีเฉพาะในห้องเรียนกันไหมล่ะครับเราไปจันทบุรีกันไปรู้จักผัดไทยเส้นจันทร์กันเถอะครับ
ไปไปหนูไปด้วย
ไปก็ได้ แต่พี่อย่าลืมสั่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาให้ผมก่อนนะ
โอเค
พี่ไปด้วยนะกำลังหิวพอดีเลยถ้าท้องเราอิ่มสมองก็พร้อมจะรับข้อมูลอะไรใหม่ๆแล้วล่ะครับ
ทำไมผัดไทยถึงต้องเป็นเส้นจันทร์เหรอคะ
เส้นจันทร์เราเริ่มมาจากว่าจากเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งอะค่ะแล้วก็ทำเป็นของฝากไปขายแล้วก็นักท่องเที่ยวเอาไปผัดแล้วปรากฏว่าเส้นของเราอ่ะเหนียวนุ่มผัดไม่ขาดแล้วก็ไม่ติดเป็นก้อนนะคะก็เลยทำให้ขึ้นชื่อว่า เวลามาใช้เส้นไปผัดก็ต้องใช้เส้นจากจังหวัดจันทบุรีของเราก็เลยติดชื่อกลายเป็นเส้นจันทร์
เส้นจะแตกต่างกับเส้นก๋วยเตี๋ยวยังไงล่ะครับ
เส้นจันทร์ก็คือเป็นสูตรผลิตที่ไม่ผสมแป้งมันครับทำจากข้าวล้วน 100% ก็เลยทำให้เส้นของเราเหนียวนุ่มไม่ติดเป็นก้อน
เส้นจันเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างเหรอครับ
จริงๆเส้นจันทร์ก็คือทำได้ทุกอย่างเลยจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวผัดแล้วก็จะเป็นขึ้นชื่อคือเส้นจันทร์ผัดไทยใช่แล้วก็ในจันทบุรีเนี่ยเขาจะนิยมกินเป็นเส้นจันทร์ผัดปู
แล้วอย่างเส้นจันทร์มีที่จันทบุรีที่เดียวที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเส้นจันทร์อ่ะจะต้นกำเนิดก็คือมาจากจันทบุรีที่เดียวแต่ว่าตอนนี้เส้นจันทร์คือมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลย ที่อื่นเขาก็เลยใช้เป็นแบบว่าเส้นจันทร์หมดเลยเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์หมด
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับสนามเด็กรู้จะพาน้องๆไปชมกรรมวิธีการผลิตผัดไทยเส้นจันทร์กันจะมีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ และได้เวลาตะลุยหาความรู้ในโรงงานผัดไทยกันแล้วล่ะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าเส้นจันทร์นั้นขึ้นชื่อในการทำผัดไทยมาก แต่กว่าจะเป็นเส้นจันทร์มีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง เราไปชมกันเลยครับ
นี่คือข้าวที่ใช้ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวตาแห้งนะคะ อายุประมาณ8 ถึง 1 ปี ที่เหมาะที่จะมาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ก็คือถ้าอายุน้อยกว่านี้มันก็จะทำให้เส้นหักง่าย อายุมากกว่า 1 ปีก็เหมือนกันก็คือเส้นมันจะกรอบหักง่าย อันนี้ช่วงอายุที่เหมาะสมก็คือ8 ถึง 1 ปีค่ะ
เราเตรียมข้าวอย่างอื่นทำไม่ได้หรอคะ
ถ้าเป็นข้าวอย่างอื่นมันก็จะนิ่มเกินไป ไม่สามารถเข้าเครื่องอบได้ มันก็จะขาดเส้นมันจะขาดก่อนที่เราจะเข้าเครื่องนึ่ง
แล้วพี่ทำยังไงให้มันกลายเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
เราจะเอาข้าวตัวนี้ค่ะไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำให้มันนิ่มแล้วเราก็จะมาโม่เป็นน้ำแป้ง พอโม่เป็นน้ำแป้งเสร็จเราก็จะเข้าเครื่องนึ่ง
ทำไมต้องเป็นน้ำแป้งเหรอคะเป็นข้าวไม่ได้เหรอคะ
มันทำไม่ได้อะค่ะ มันต้องเป็นน้ำแป้งที่เรามากวนให้มันเพิ่มความเหนียวในตัวของข้าวเอง ใช่ พอเป็นน้ำแป้งเสร็จเราก็มาจะสามารถปรับความหนาบางของตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวได้
มีส่วนผสมอื่นไหมคะ
ที่สูตรของโรงงานเรามีแค่ข้าวกับน้ำค่ะตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันก็คือเราจะมีการผสมแป้งมันเข้ามาช่วย เพื่อให้เส้นมันใสขึ้นได้
แล้วอย่างนี้ปกติเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบว่าประเภทอื่นเขาทำอย่างนี้ไหมคะ
จะเป็นลายผลิตเหมือนกันหมดเลย ก็คือแต่แล้วแต่สูตรแต่ละโรงงานว่าจะแบบผสมแป้งมันเท่าไหร่เพื่อใส่สารเคมีไหมหรือว่าใส่ตัวแป้งโมดิฟายเพื่อให้เส้นมันเหนียวนุ่มเส้นใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแต่แล้วแต่สูตรของโรงงาน พอเราได้น้ำแป้งเสร็จแล้วเราก็จะดูดน้ำแป้งค่ะเข้าเครื่องนึ่ง ทำให้เส้นสุกเนี่ยอันนี้จะใช้ประมาณเวลาประมาณ 2-3 นาที พอเส้นสุกแล้วเราก็จะผ่านเข้าเป็นเครื่องอบ
เครื่องนี้ทำงานยังไงเหรอครับ
นึ่งด้วยไอน้ำค่ะ อึ้งด้วยไอน้ำความร้อนก็ทำให้เส้นสุก เส้นก็แผ่นก็จะอยู่ตัว
แล้วในนี้ก็จะมีก้อนเมฆ
ก้อนเมฆไม่มีค่ะ อันนี้ก็คือออกมาจากเครื่องนึ่งนะคะ อันนี้คือสุกกินได้แล้ว
แล้วน้ำข้างล่างคืออะไร
อันนี้ตัวระบายความร้อนให้เครื่องให้แผ่นมันรอความร้อนลดลง
แป้งอย่างนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้วค่ะ อันนี้ทานได้เลย ถ้าสมมุติว่าเราทำเส้นใหญ่โรงที่เป็นทำเส้นใหญ่ก็คือเอาตรงนี้ตัดขายได้เลย
อันนี้หนึ่งเส้น
ใช่ ถ้าเป็นเส้นแห้งก็คือเราเอาเข้าเครื่องอบ อันนี้จะเป็นเครื่องตัดแผ่นใหญ่นะคะ เราออกมาจากเวลามันออกมาจากเครื่องอบแล้วอะค่ะ เราก็มาตัดให้เป็นแผ่นใหญ่แล้วเราก็จะบ่มไว้ข้ามคืน พอพรุ่งนี้เช้าเราก็มาตัดตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการ
เมื่อกี้พี่บอกว่าแป้งสุกแล้วแล้วทำไมจะต้องเอาไว้อบอีกอะคะ
เรามาอบไล่ความชื้นค่ะ ให้เส้นมัน คืนตัว ค่ะ ให้เส้นมันคืนตัวมันก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ออกมาเหนียวได้
เครื่องนี้ทำงานยังไงเหรอครับ
ตัวเครื่องอบของเรานะคะจะอบไล่ความชื้นเส้นมันจะแผ่นจะวนอยู่ในเครื่องเนี่ยประมาณ 14 นาทีค่ะแล้วก็จะออกมาเส้นก็จะมี ความคงตัวแล้วก็ความชื้นที่ลดลงแล้วใช่ค่ะแล้วก็จะมาตัดด้วยเครื่องตัดตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับขนาดความกว้างของแผ่นได้อันนี้ค่ะมันจะไม่สามารถตัดเป็นเส้นได้ เพราะว่ามันยังไม่คืนตัว เราต้องทิ้งให้คืนตัวข้ามคืนก่อน พอทิ้งข้ามคืนปั๊บมันเส้นมันก็จะอยู่คงที่แล้วไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเส้นนิ่มๆได้ พอเนี่ยมันจะเริ่มนิ่มละ ตอนนี้ยังไม่สามารถตัดเป็นเส้นได้ แต่มันจะค่อยๆนิ่ม
อย่างนี้กินได้เลยไหมครับ
อันนี้กินได้เลยนะคะ แต่ว่ายังแข็งอยู่
เหมือนแมงกะพรุนเลย
ใช่
อย่างนี้ต้องเก็บไว้นานเท่าไหร่คะถึง
แผ่นนี้เราบ่มไว้ข้ามคืนค่ะ ตัวพรุ่งนี้เช้าก็จะใช้ได้แล้ว เส้นก็จะไม่นิ่มละ ก็ความชื้นก็จะหายไป
ข้างในนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือเส้นแผ่นที่เราบ่มข้ามคืนแล้ว ก็เราก็จะบ่มทิ้งไว้ในนี้ข้ามคืน อันนี้เปิดดูได้นะคะ แผ่นก็จะแข็งคงตัวแล้ว สามารถนำไปตัดตามขนาดที่ลูกค้าต้องการได้
แล้วอย่างข้ามคืนอย่างเงี้ยค่ะรูปร่างมันเปลี่ยนไปไหมคะ
รูปร่างไม่เปลี่ยนไปค่ะ แต่ว่าความแข็งก็จะแข็งขึ้น แผ่นก็เนี่ยจะไม่ติดกันละ
แป้งแห้งกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปตัดเป็นเส้นแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตัดเส้นกันเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนเราเอาเส้นมาตัดตามขนาดที่ลูกค้าต้องการค่ะ ขนาดที่โรงงานเราก็จะมีอยู่ 4 ไซส์ ก็จะเป็นเส้นเล็ก เส้นผัดไทย 3 มิล 5 มิล แล้วก็เป็นเส้นใหญ่ 10 มิล
เส้นแต่ละแบบเขาเอาไปทำอะไรล่ะครับ
เส้นเล็กก็คือเหมาะกับทำก๋วยเตี๋ยวน้ำ ส่วนเส้นเฉพาะก็คือ 3 มิล 5 มิล เอาไปทำผัดไทยค่ะ ส่วนเส้น 10 มิลก็จะทำเป็นผัดซีอิ๊ว
แล้วเมื่อก่อนเขาไม่มีเครื่องเขาตัดกันยังไงเหรอคะ
เขาจะเป็นเครื่องสับ เป็นแบบใบมีดสับทีละ ทีละกองทีละกอง
และอันนี้คือใช้อะไรตัดเหรอครับ
อันนี้จะเป็นเครื่องที่เราสั่งมาเป็นพิเศษก็คือหัวตัดจะตามขนาดที่เราต้องการเลยก็คือเป็น1มิล3มิล5มิล10มิลก็จะเป็นเครื่องแต่ละตัวตามขนาดเลย
แล้ว100 มิลล่ะครับ
100 มิล100 มิลไม่มีครับ <laughs> เครื่องก็จะมีหัวตัดนะคะ หัวตัดก็คือแล้วจะมีสายพานก็คือเราวางแผ่น ก๋วยเตี๋ยวของเราลงไปก็จะตัดออกมาตามแล้วก็จะออกมาเป็นเส้นเลย น้องอยากลองทำดูไหมคะ เดี๋ยวให้พี่เขาสอนดู
ข้างหลังเขาทำอะไรกันอยู่ล่ะคะ
อันนี้ก็คือตอนเราตัดออกมาเป็นเส้นแล้วเราก็จะมาจับให้เป็นก้อน แล้วเราก็จะเอาเข้าตากอีกรอบนึงเพื่อให้เส้นแห้ง แล้วก็พอเส้นแห้งเราก็พร้อมบรรจุได้แล้วค่ะ
ทำไมเขาต้องทำเป็นก้อนด้วยเหรอคะ
ก็คือเราจะตัด แล้วก็พับเป็นก้อน แล้วก็เอาเข้าห้องอบเพื่อไล่ความชื้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เส้นแห้ง
อันนี้คือคนละแบบกับเส้นเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้น 10 มิลขนาดใหญ่สุดที่เรามีเลยค่ะ ก็เป็น 10 มิล แต่ว่าอันนี้ก็คือทำเป็นแพ็คเล็ก
อันนี้เส้นใหญ่จังเลย เขาเอาไปทำอะไรล่ะคะ
อันนี้เส้นใหญ่ 10 มิลเอาไปทำผัดซีอิ๊วครับ
แตกต่างจากเส้นตะกี้ไหมคะ
ตัวสูตรแป้งไม่แตกต่างกันค่ะ ต่างกันแค่ขนาดอย่างเดียว
และหลังจากนี้เขาจะเอาไปทำอะไรต่อเหรอคะ
เราเอาไปตากในห้องตากค่ะ ให้แห้ง ประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็เก็บมาแพ็คได้เลย อันนี้เราตากไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงแรกเราก็จะมากลับเส้น แล้วก็ตากต่ออีก 2 ชั่วโมง รวมเป็น 4 ชั่วโมง ค่ะ พอแห้งเสร็จอันนี้พอแห้งแล้วเราก็เอาไปแพ็คได้เลย
อันนี้คือเส้นที่โรงงานผลิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ที่คนที่จันทร์เขาจะชอบกินเป็นเส้นจันท์ผัดปู
ต่างจากผัดไทยยังไงครับ
มันจะต่างตรงที่ผัดปูจะไม่มีเต้าหู้ มีถั่วลิสง อันนี้จะผัดกับซอสเปรี้ยวหวาน กินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เส้นก็หนึบๆค่ะ อร่อยดี เส้นที่นี่ส่งออกไปที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้เราส่งเกาหลี อเมริกา ออสเตรเลีย แล้วก็โซนดูไบค่ะ
ปกติส่งออกเท่าไหร่คะ
ส่งออกเฉลี่ยตู้ละประมาณ 15 ตันค่ะ เฉลี่ยปีนึงก็ตก เดือนละ1ตู้
ประเทศไหนชอบสั่งเส้นที่นี่ที่สุดเหรอครับ
ตอนนี้จะเป็นออสเตรเลียที่มียอดเยอะที่สุดเลยค่ะ
ครับเอาไปทำเมนูอะไรบ้างเหรอครับ
ส่วนมากเอาไปทำผัดไทยค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าพี่กบจะมีเทคนิคมาแนะนำน้องๆ ในการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวกินเองที่บ้าน จะยากหรือจะง่าย จะอร่อยไม่อร่อยกินได้หรือไม่ เดี๋ยวกลับมาเป็นกำลังใจให้น้องๆกบทั้งสองคนในช่วงหน้าครับ ช่วงที่แล้วนะครับเราได้ไปเรียนรู้กรรมวิธีการผลิตเส้นจันทร์ที่ใช้ในการทำผัดไทยกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ถึงเวลาที่สองกบน้อยของเราจะหาเรื่องซุกซนอยากจะลองทำเส้นก๋วยเตี๋ยวทานเอง จะประสบความสำเร็จไหม แล้วมีสูตรอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ
นี่ชอนตั้งแต่พวกเราอ่ะกลับมาจากโรงงานทำเส้นผัดไทยอ่ะพี่ก็เห็นอ่ะเราอ่ะดูแต่รายการทำอาหารมีอะไรติดใจปะเนี่ย
ไม่มีหรอกครับ ผมแค่คิดสนุกสนุกว่าเราสองคนอาจจะทำเส้นก๋วยเตี๋ยวกินเองกันได้นะครับพี่
มันก็น่าสนุกดีนะแต่ว่าชอนอยากทำเส้นอะไรอ่ะ
เอาเส้นบะหมี่ดีไหมครับ ผมชอบกินบะหมี่ ว่าแต่จะให้ใครสอนดีล่ะครับ
ชอนจะไปกลัวอะไรล่ะเรามีพี่กบอยู่ทั้งคนใช่ไหมคะพี่กบ
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วนอกเหนือจากพี่จะเก่งเรื่องประวัติศาสตร์แล้วนะครับ พี่ก็มีความรู้ในการทำอาหารด้วยนะ ก่อนอื่นเลยพี่มีโจทย์ให้น้องๆไปตามหาวัตถุดิบในการทำเส้นบะหมี่กัน ถ้าหามาได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยครับ
นี่ค่ะพี่กบหนูเตรียมวัตถุดิบมาพร้อมแล้ว
ยอดเยี่ยมไปเลยครับเด็กๆ แล้ววัตถุดิบที่พี่กบนะครับให้น้องทั้งสองคนนำมาทำเส้นบะหมี่นั้นก็คือ 1. แป้งขนมปัง 2. แป้งข้าวโพด 3. ไข่ไก่ 4. เกลือ 5. น้ำเปล่า และ 6. น้ำมันพืชนั่นเองครับ
โห มีวัตถุดิบแค่นี้เองเหรอคะพี่กบ
ใช่แล้วล่ะครับ ส่วนผสมแป้งก็มีแค่นี้เองล่ะครับ ง่ายใช่ไหมล่ะ ที่เราเห็นว่าบะหมี่นั้นเป็นสีเหลือง ความจริงแล้วเราไม่ได้ใส่สีลงไปนะครับ แต่เป็นสีที่ได้มาจากไข่ไก่นั่นเอง และความจริงเส้นบะหมี่นั้นมีชื่อเรียกเต็มๆว่าบะหมี่ไข่ หรือ egg noodle นั่นเองครับ
แล้วเราต้องเริ่มจากตรงไหนล่ะคะพี่กบ
ถ้าพร้อมแล้วก็ทำตามที่พี่บอกเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องเทแป้งขนมปัง 300 กรัม ลงในถ้วยผสม และทำการตอกไข่ไก่ลงไป 2 ฟองครับ คราวนี้ก็ตามด้วยน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ก่อนที่จะโรยเกลือลงไปตามความเหมาะสมเพื่อเพิ่มรสชาติให้แป้งของเรานั่นเองครับ
เสร็จแล้วก็จุดไฟ
แล้วคราวนี้จึงทำการนวดไปเรื่อยๆนะครับ นวดเรื่อยๆ ผสมน้ำเปล่าเข้าไปช่วยให้แป้งมีความเหลว แต่ถ้าแป้งมีความเหลวเกินไปและไปติดภาชนะนะครับ ก็ให้โรยด้วยแป้งข้าวโพด เพื่อช่วยให้แป้งเกาะตัวไม่ติดมือ และคราวนี้แป้งก็จะเริ่มเซ็ตตัวเป็นก้อนกลมๆสวยงามเนื้อเนียนแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับเมื่อก้อนแป้งของเราเริ่มเป็นก้อนเนียนๆเราก็จะทำการห่อเอาไว้นะครับ เพื่อพักแป้งให้แป้งนั้นเซ็ตตัวเป็นเวลา 20-30 นาทีครับ
โหหน้าตาน่ากินจังเลยพี่
ยังกินไม่ได้ ต้องเอาไปต้มก่อน เดี๋ยวจะท้องอืดนะ
ก็ผมหิวนี่ครับ
ไม่ได้เราจะต้องไปทำให้เส้นก่อนเรากินเป็นก้อนแบบนี้ไม่ได้นะ พี่กบคะเราต้องทำยังไงต่อคะ
เอาละครับ คราวนี้เราก็จะทำการตัดแบ่งก้อนแป้งของเรานะครับ เป็นส่วนๆ แล้วเลือกเอาสักส่วนหนึ่งมาทำการรีดด้วยลูกกลิ้ง ให้แผ่นแป้งนั้นบางลง รีดจนแผ่นแป้งบางจนได้ขนาด ระหว่างนั้นก็ทำการโรยแป้งข้าวโพดผสมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้แป้งนั้นไม่ติดกับพื้นและลูกกลิ้ง คราวนี้เมื่อเรารีดจนได้แป้งที่บางตามความต้องการ ก็ทำการพับแป้งเป็นชั้นๆ แล้วก็ค่อยๆนะครับ เอามีดตัดแป้งเป็นเส้น กลายเป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วเราก็จะได้เส้นบะหมี่ยาวๆ เพื่อทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะครับ
นี่แล้วพี่จีจี้ช่วยจัดหมอกับลูกชิ้นมาให้ผมเยอะๆเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ตักให้เต็มจานเลย โหชอนกินกี่ชามนะเนี่ย
ก็ผมเสียดายนี่พี่เราอุตส่าห์ทำเส้นกันเอง
ก็ดีแล้วแต่เราอะเอาเส้นเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะ
ว่าแต่เราเอาเส้นมากินเยอะๆแต่เด็กๆแบบนี้จะดีเหรอครับ
ก็ต้องดีสิ เส้นก็ไม่ต่างจากข้าวหรอก มันมีคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลและก็ใยอาหารด้วย
แล้วเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะอย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรต่อเด็กไหมครับ
นั่นสิ งั้นเราไปถามพี่กบกันไหม
ให้พี่ตอบอย่างไวๆเลยนะครับ กินเยอะก็อ้วนสิครับน้อง
โอ้โห ขอคำตอบที่มันชัดเจนกว่านี้หน่อยสิครับ เด็กๆตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ย ถ้ากินคาร์โบไฮเดรตเยอะจะเป็นอะไรไหมครับ
คาร์โบไฮเดรตนี่นะครับมีประโยชน์กับร่างกายเด็กนะครับแต่ถ้าบริโภคเยอะเกินไปพี่กบเองก็ไม่แน่ใจว่าจะส่งผลอะไรกับร่างกายของน้องๆไหมครับเอาเป็นว่าจะติดต่อผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบแล้วกันนะครับ
อาหารเส้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากแป้งซึ่งให้สารอาหารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเหมือนกับข้าวคำว่าข้าวก็คือข้าวเหนียวข้าวเจ้าแป้งสาลีลูกเดือยพวกธัญพืชทั้งหลายเป็นแป้ง ให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรตแต่กินข้าวข้าวเป็นเม็ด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 เด็กเบื่อนะแต่พอเอาข้าวมาทำเป็นเส้นเช่นขนมจีนเอาแป้งสาลีมาทำเป็นเส้นบะหมี่เอาแป้งอื่นๆมาทำเป็นอูด้งมาเป็นสปาเกตตี้มันก็เป็นผลิตภัณฑ์จากคาร์โบไฮเดรตผลิตภัณฑ์จากแป้ง คุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกันมาก
แล้วคาร์โบไฮเดรตนั้นสำคัญกับเราอย่างไรเหรอครับ
คือร่างกายของคนเราไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวร่างกายของมนุษย์ทุกคนในวันหนึ่งในมื้อหนึ่งน่ะต้องการสารอาหาร5ตัวตัวแรกเลยคือคาร์โบไฮเดรตที่ได้จากข้าวจากแป้งจากเส้นไปให้พลังงานทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้คาร์โบไฮเดรตไปทำให้การกลไกการทำงานของอวัยวะต่างๆหัวใจเต้นได้ตามปกติมันต้องใช้พลังงานเด็กกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลวกน้ำร้อนเด็กเขาจะได้แค่2หมู่2ตัวก็คือได้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ได้ไขมันแค่นั้นเองเขาไม่ได้วิตามินและแร่ธาตุจากผักและผลไม้แล้วถ้าเด็กพวกนี้กินแบบนี้บ่อยๆก็ได้แต่แป้งกับไขมันไขมันกับแป้งเด็กก็อ้วนอ้วนอ้วนแล้วภายใต้ความอ้วนก็ขาดสารอาหารไปด้วยเพราะฉะนั้นเด็กไม่ได้ต้องการแค่คาร์โบไฮเดรตเด็กต้องการสารอาหาร5ตัวเราจึงเรียกว่าอาหารหลัก5หมู่ถ้าคุณทำก๋วยเตี๋ยวทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มน้ำให้เดือดใส่เส้นลงไปตอกไข่ลงไป1ฟอง ถ้าเบื่อไข่ใส่ลูกชิ้นสำเร็จรูปหรือหมูสับใส่ลงไปหรือก๋วยเตี๋ยวปลาหรือแม้กระทั่งเต้าหู้คุณก็ใส่ลงไปพวกนี้คือโปรตีนแล้วใส่ลงไปพอน้ำเดือดเดือดเดือดเสร็จคุณก็เติมผักลงไปสักนิดนึงผักกาดกวางตุ้งใส่ลงไปสับๆลงไปแล้วเติมเครื่องปรุงยกลงมาอันนั้นแหละครับเป็นอาหารเส้นที่ครบ5หมู่แต่ต้องไปกินผลไม้ตามด้วยการกินอาหารเส้นที่มากจนล้นเกินมันก็หมายความว่าการกินอาหารแป้งที่ให้คาร์โบไฮเดรตมากจนล้นเกินแป้งก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็เปลี่ยนเป็นไขมันเพราะฉะนั้นการกินอาหารเส้นสลับกับการกินข้าวจึงแนะนำที่ผู้ปกครองควรจะทำให้เด็ก
พี่ว่านะพี่กินคาร์โบไฮเดรตเยอะไปแล้วแหละชอน
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ชอนไม่เข้าข้างพี่เลยเหรอ
ใช่แล้ว ผมคิดว่าถ้าเกิดเรากินครบ5 หมู่เนี่ย ยังไงก็ต้องแข็งแรงขึ้นครับ
โหวันนี้ชอนมีสาระมากเลยนะ
ปกติผมก็เป็นคนมีสาระอยู่แล้ว แค่ผมไม่แสดงออก
จ้าพ่อคนเก่งงั้นกินเส้นที่เหลือให้หมดเลยนะ
ตั้งแต่ผสมแป้งเนี่ยใครเป็นคนตวงงั้นคนตวงก็ต้องจัดการที่เหลือทั้งหมดสิ
โหทำไมมาใส่ร้ายกันแบบนี้ล่ะช่วยกันกินเลย
ไม่ช่วย
น้องๆทางบ้านก็เช่นกันนะครับ การรับประทานอาหารให้ถูกลักษณะนั้นสำคัญมาก ทานให้หลากหลายครบ5หมู่ ไม่เน้นไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเยอะเกินไป ทานข้าวบ้างเส้นบ้างเนื้อบ้างผักผลไม้บ้าง เราก็จะเป็นเด็กที่ไม่เบื่ออาหาร แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูความรู้ใน The KOB สนามเด็กรู้ได้เลย วันนี้พี่กบต้องขอตัวลาไปหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆทานก่อน ไปละครับ สวัสดีครับ
เออร้อน
ชอนเดี๋ยวชอนกินให้ดูนะคะ